สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา
เวิร์นเวอร์
react เพลงของยองแจนะคะ
ยองแจ
ชื่อเพลงว่า Walk with me ซึ่งอันเนี้ยเป็น
Walk with me
special video ไม่แน่ใจว่ามี เอ็ม วี ก่อนหน้านี้มาแล้วหรือเปล่านะ
อันนี้แหละเขาว่าฉันว่าอาจจะเป็นเพลงรองหรือเพลงพิเศษอย่างนี้หรือเปล่า
คิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ
อืม
เอาเป็นว่าไปค่ะ
ไปเพลงช้า
ใช่นางปล่อยมาช่วงคริสต์มาสคริสต์มาส
น่าจะไม่ได้ช้าขนาดนั้นปะแต่เป็น feel ที่แบบว่า
มีพลัง feel ยองแจอยู่จากไทยปะนะ
เกาหลีจ้ะ
อ่ะ
그대 미소 하나 뿐 인데
กดดับอิงก็ได้ ถึงแม้จะไม่รู้เรื่องก็เถอะ
어떻 게 내 마 음 이 이 렇게
แต่ต้องเป็นเพลงแบบว่าแนวแบบว่าอบอุ่น
바뀔 수 있죠.
เขินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบชื่อเพลง Walk with me
เดินไปกับฉันสิ
기 적이 있 다
เดินไปกับฉัน
อืม
면 이런 게 아닐까. 나답지 않은 말 따사로운 생각을 해. 바르던 그대 발걸음은
อยากได้ท็อปกิมมิกอะ
어느새 나와 더 같아 질 때 쯤 난 잠에서 깨어 다시 생각해요.
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจไง
시린 겨울바람을 그대와 갖고 싶어요.
เกินอะ
한 걸음만 더 다가와줘요.
แต่แบบนุ่มนวลเลยเนาะเดินมาแบบ
조금 만 아주 조 금만 더 그 대 가까이 보고 싶어.
ก้าวมาในใกล้ๆฉันสิอะไร
이대로 우리 마주보며 함께 할까요?
เหมือนผู้ชายจีบอะ
내 손을 잡고 같이 걸어가.
ยื่นมือมาให้ฉันแล้วก็เดินไปกับฉันสิเขาบอกแบบนี้แม่
เป็นเพลงเหมือน เป็นเพลงเหมือนแบบบอกรักพรรณนาถึงว่าฉันรักเธออะไรอย่างงี้
ใช่
แต่แบบว่าเดินไปกับฉันนะ
ใช่ไปสิไปต่อแถวยาวเลยทีเนี้ย
꿈보 다도 꿈 같아.
หลายคนเลย
내 앞에 펼쳐 진 모든 게 아 름 다워 바랄 게
คือเรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่ายองแจคือเสียงแบบ
เสียงดีมาก
없 어요.
เป็นแกล้งตั้งใจอ่านคำแปลมา
무 슨 생 각을 해요? 아 무 생각 말 아요.
แต่ฉันชอบเซตที่เขาทำ
หมายถึงว่าทำเสร็จดี
우 리 가 함께 있는
เออ แสงเสริงดูอบอุ่นนุ่มนวล
이 순 간이 어 거짓 말은 아닐까.
อบอุ่นอะ
한 걸음만 더 다가와줘 요.
โปรดเดินมาใกล้ฉันสิ
조 금만 아주 조금만 더 그대 가까이 보 고 싶 어.
ฉันต้องการที่จะจะ
이 대로 우리 마주 보며 함께 할 까 요?
เห็นเธอใกล้ๆเมื่อเราสบตากัน แปลมั่วๆเลยนะแต่กูคิดว่าใช่
내 손을 잡 고 같이 걸어 가
โปรดเดินมาผู้ชายที่มาเดินไปกับฉันสิ
줘요. 그댄 어떤가요? 이젠 내 눈을 바라봐요. 멀리선 항상 그대를 지켜봤었던 걸.
แปลไม่ออกอ่ะเอา
내 아픈 기억들, 초라했던 내 모습, 지금 이대로 날 안아주면 다 녹아내릴까. 한 걸음만 더 다가 와 줘요.
แล้วมันเกี่ยวความหมายดีด้วยนะ
มันทันที่ดูความแปล
조금만 아주 조금만 더 그대 가까이
แบบว่าถ้าสมมติว่าคุณกอดฉันแต่ไม่แน่ใจว่าเพลงกูแปลว่าอะไรถ้าแบบเดาว่าแบบ
보 고 싶 어. 마주 보 며 함 께 할 까 요?
ถ้าคุณกอดฉันนะก็ต้องเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลย ผู้ชายจีบอะ
내 손을 잡고 같이 걸어 가줘요.
เพลงบอกความในใจ อ้อนวอนเธอ
อืมมาเดินข้างๆฉันสิไปนะไปนะแต่ว่าอืมห่างแถวน่าจะยาวอยู่อะห่างแถวถึงไหนคะ
เกลียด
หล่อมากเขาทำดีเนาะรู้สึกแบบรู้สึกดีใจอะแต่จะไม่พูดเยอะรู้สึกดีใจ
มันกำลังจะวก
รู้สึกดีใจที่แบบอืมดีมากเลยทำทำทุกอย่างดีมากเลยค่ะยังไม่พูดเยอะ
ค่ายทำทุกอย่างดีมากเลยค่ะ
ใช่
โอเคแค่นั้นแหละ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจนะคะเออแต่คือแบบเขาจัดเซตสวยจริงๆแล้วการถ่ายแบบละมุนแล้วความหล่อของยองแจคือแบบโอ
ที่ต้องการจะพูดขอบคุณมาก ใช่ ใช่ ดี อบอุ่น อื้ มดวงใจนั่งอยู่ตรงนั้นสิโอ
เสียง ร้องเพล้งดี เอ็ม วี ไม่มีเอาจริงไม่มีอะไรเลยนะอันเนี้ยคือแค่แค่หน้ายองแจร้องเพลงและเซตที่ดี
ใช่ และเสียงที่ด
ที่ดีก็คือดีไปหมดเลย
ี อืม แล้วคำแปลที่ดีถึงแม้จะแปลง่อยๆก็ขืนได้อะ
เออ ก็คืออย่างที่บอกแค่นี้ก็คือรับรู้ได้ว่าแบบเพลงมันดีเนื้อเพลงใช่ไหมเออ
เออ ใช่ทุกอย่างมันแบบมันดีมันลงตัวโอเคก็คืออวยนั่นแหละแต่ก็คือดีคือทุกคนก็จะต้องแบบว่าอวยปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเอออวย
อวย อวยหมดนั่นแหละ
ใช่อวยหมดทุกคนแหละที่ดีก็คือว่าดีก็เอาเป็นว่าฝากยองแจไว้ในใจของทุกคนด้วยและเชื่อว่าทุกคนก็คือฟังแล้วนั่นเองนะคะทุกคน
อืม ใช่จ้าพอเขาปล่อยมาตั้งแต่สิบห้าธันวา
ธันวาสองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้นี่คือผ่านมาครึ่งเดือนแล้ว
ใช่นี่ก็คือปีใหม่แล้วสองพันยี่สิบสองเอาเป็นว่านั่นแหละค่ะไปดูน้องเรื่อยๆเพิ่มยอดวิวให้เขาเรื่อยๆนะคะ
โอเค
แต่วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย